การร่วมสนุกนะครับ กิจกรรม หนึ่งหมื่น Subscriber ของช่องคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น วิดีโอต่อไปนี้มีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว Slot เอ็ก โอ ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับปุ๊ระเบิดดวงเช่นเดิมนะ วันนี้นะครับปุ๊ก็จะมานะครับบอกเพื่อนๆถึง สาม วิธีเล่นนะครับ โลมาก่อนหมดกันยานี้ใช่ไหมอ่านี้ก็ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเทคนิคสุดท้ายที่ ทุกๆคนนะครับ สมควรรู้ไว้นะ เออ ก็ก่อนอื่นนะครับนะรางวัลที่จับไปนะที่ปุ๊ให้ร่วม อ่าแสดงความคิดเห็นนะครับว่า ช่องปุ๊นะครับ รู้จักปุ๊ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดนะ ที่ใครร่วมสนุกนะครับ ที่อยู่ในคอมเมนต์นะ ปุ๊จะ ทำการสุ่มนะครับทำการสุ่มตัวเลขข้างหลังนะ ปุ๊แยกเป็นหมวดหมู่ไว้เนาะหนึ่งถึงหกปะเออหนึ่งถึงหกไม่ก็หนึ่งถึงสี่แหละ <laughs> ทำเองก็ลืมเองนะครับอ่าปุ๊จะเอาเลขพวกนั้นนะครับนะมาสุ่มก่อนนะครับว่ากลุ่มไหนนะครับจะเป็นผู้โชคดีนะเออเดี๋ยวจะมา ประกาศผลรางวัลเร็วๆนี้แน่นอนนะครับนะอ่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกับ อ่าวิธีเล่นนะครับโลมานะครับ วิธีสุดท้ายนะที่เราต้องรู้ไว้ก่อนหมดกันยานี้นะครับ อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ อ่าวิธีสุดท้ายนี้นะ เป็นวิธีที่ ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะ แต่ทุกๆคนนะครับ สมควรที่จะต้องมีติดตัวไว้นะ อ่ามันก็คือการนะครับนำเทคนิคทุกเทคนิคนะครับ มาดัดแปลงใช้นั่นเองนะอ่า ยังไงนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวปูจะเอาเทคนิคที่ เราเล่นนะครับอ่ามารวมกันนะครับ หรือมาดัดแปลงเข้าด้วยกันนะอ่าเดี๋ยววันนี้ปูจะลองเล่นเทคนิค อ่าเบ็ดข้ามก่อนนะครับ เช่น สาม หก เก้า สิบสอง นะครับนะ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็จับผสมกับเทคนิค หนึ่งจุดห้า นะครับอ่าแล้วก็เบ็ดไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะอ่าเป็นการ อ่าประยุกต์นะครับ เป็นการประยุกต์สองเทคนิคเข้าด้วยกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ การประยุกต์เทคนิคแบบนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าคำเตือนนะครับ ตอนนี้นะก็จะมีพวกมิจฉาชีพเนาะอ่าเห็นลูกเพจนะครับ ของปุ๊มาบอกนะครับ โอ้ยต่างคนต่างโดนหลอกนะครับ อ่าต้องอย่าหลงเชื่อนะครับ ปุ๊ระเบิดดวงของปลอมนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ เห็นจากคอมเมนต์นะปุ๊ก็ไล่ลบ เกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็จะมีมาเรื่อยๆนะ อยากให้ทุกคนระวังไว้นะครับ อ่าปุ๊ระเบิดดวงของจริงต้องไม่มีเว้นวรรคนะครับ ต้องเป็นปุ๊ระเบิดดวงไม่ใช่ปุ๊ระเบิดไม่ใช่ปูระเบิดดวงนะครับอ่าดูชื่อดีๆนะครับ อย่าหลงเชื่อนะ อ่าก็ต้อง เตือนทุกคนไว้ก่อนนะเตือนทุกคนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวปุ๊จะแจกรางวัลเองนะ ไม่ต้องฝากบงฝากเบอร์อะไรนะครับนะ ถ้าจะแจกปุ๊จะให้แจก อ่าต้องบอกไงเดี๋ยว อ่าถ้าจะแจกนะครับปุ๊จะให้มารับรางวัลทางเพจนะครับใน Facebook ของปุ๊เท่านั้นนะ แล้วก็เฟซเพจของปุ๊นะครับเดี๋ยวปุ๊จะติดต่อไปเองนะครับไม่ต้องติดต่อมาเนาะ ก็ต้องช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันระวังนะอ่าอย่าให้ใครนะครับตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะครับ อ่าตอนนี้ bet ปุ๊เพิ่มเป็นหกบาทแล้วนะครับ bet ปุ๊เพิ่มเป็นหกบาทนะปุ๊จะเล่น bet ข้ามนะครับนะ ช่วง สองสาม วันนี้นะครับก็ โรม่าก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับพอเล่นได้อยู่เนาะ เออก็รีบเล่นกันนะครับไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะมีการอัปเดตอะไรใหม่อีกหรือเปล่านะ อ่าวันนี้อาจจะมีเสียงฝนรบกวนเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ฝนตกหนักเลยทีเดียวเนาะ ตอนนี้เบ็ดปุ๊ก็เพิ่มเป็นเก้าบาทแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็รางวัลที่แจกนะต้องบอกว่ามันเป็นรางวัลที่ แจกเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ปุ๊แจกนะครับอ่าจะ หยิบมาสักห้าคนนะครับนะ อ่าเป็นรางวัลอะไรเดี๋ยวค่อยบอกนะ อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดซับนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนั่นเองนะครับ เอาดอกนี้นะครับได้เจ็ดสิบสองนะแล้วก็ สี่ free spin ไปเซ เออมาไปแปดสิบเจ็ดนะครับรวมกับ อ่าอันเมื่อกี้เนาะอ่าแล้วเรามาลุ้นกันกับ สี่ free spin นะครับจะได้เพิ่มหรือเปล่าโอ้ดอกนี้โล่มาข้างบนอีกเก้าสิบหกนะ อ่าอย่างนี้เอ้าแล้วเรียงองุ่นมาอย่างนี้อีกยี่สิบเอ็ดนะครับ big win โอเคนะครับอย่างนี้
ปัง
อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับองุ่นอีกสามนะครับเพื่อนๆ อ่าถือว่าแจกดีอยู่นะครับวันนี้ถือว่าแจกดีอยู่นะยังมีโอกาสที่จะเล่นได้ทุนสูงอยู่นะครับ อ่าโอ้โห เข้าสามรอบเลยนะครับ อ่าเข้าลายเต็มๆมาสามรอบเลยนะครับผม อ่าได้มาอีกสองร้อยสี่สิบนะครับเพื่อนๆ รวมของเก่าตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วสองร้อยนะครับสองร้อยนิดๆนะ อ่าหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่า Slot เอ็กโอ กับโจ๊กเกอร์นะครับต่างกันไหมนะครับ ต้องบอกว่าตัวเกมอะไรไม่ต่างกันนะครับนะ แต่อัตราแจกอาจจะต่างกันนะ อันนี้ปุ๊ก็ยังไม่ได้ ทำการวิจัยหรือทำการค้นคว้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่จากที่ปุ๊เล่นเองเนาะจากประสบการณ์ที่ลองเล่นดูแล้วนะ Slot เอ็กโอ ปุ๊ว่าเข้าดีกว่านะครับนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเล่นในแอปกับเล่นผ่านเว็บนะครับ ต่างกันไหมนะครับ ก็ อาจจะเกี่ยวนะครับ เพราะปุ๊ลองไปเล่นในเว็บก็แตกหนักเหมือนกันนะ แต่ในแอปก็ แตกเหมือนกันนะ แต่อาจจะแตกคนละแบบเนาะ เออ ในเว็บอาจจะเข้าคอมโบแล้วแจกหนักนะครับ หรือไม่ก็ตีสิงโตแล้วแจกหนักนะ อันนี้เดี๋ยวปุ๊จะลองไปหาข้อมูลนะครับ แล้วมาบอกเพื่อนๆนะ อ่า ตอนนี้เราได้ สามร้อยสี่สิบ นะครับ เพียงพอเนาะสำหรับให้ไปถอนเพราะกำไรถึง สองร้อย นะ แต่ปุ๊จะเล่นต่อไปนะครับ เล่นต่อไปอีกนะ หยุดแค่นี้ไม่ได้นะครับ เพราะจะทำการเล่นเทคนิคผสมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นเบ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า การเล่นไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เพื่อนๆ อ่า อย่างนี้ได้มา สามร้อย นะครับ อ่า ได้มา สามร้อย นะ นี่แหละครับ เราต้องจำไว้นะครับ ข้อสามนะครับ อ่า วิธีเล่นนี้ต้องจำไว้ให้ดีเลย คือการที่นำทุกเทคนิคลองมาเล่น บวกใส่กันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามสูตรไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ อ่า รวมเทคนิคก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ปุ๊เล่นให้ดูนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้มา ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวปุ๊จะเล่นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เบ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อ่า ต้อง ต้องไม่ได้ติดกันใช่ไหมครับ สี่ถึงห้ารอบนะครับ ก็ยาวๆนะครับ เทคนิคเบ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ อาจจะ ระหว่างที่รอนะครับ ให้ไม่เข้านะครับ <laughs> ให้ไม่เข้าสี่รอบ เดี๋ยวปูอธิบายตัวเกมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ เกมโรม่านะครับ อ่า ตัว Y นะครับ ก็แทนได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้นโบนัสนะ ส่วนลายเกมนี้ก็มีทั้งหมด สิบห้า ลายเลยนะครับ อ่า ตัวไอคอนที่แจก เยอะที่สุดก็จะเป็น อ่า นักรบนะครับ ตัวนักรบนั่นเองนะ ส่วนตัวที่แจก น้อยลงมาก็จะเป็นสิงโตนะครับ กับมงกุฎนะ แล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็นดาบนะครับ กับโล่นะครับ แล้วก็อันที่น้อยที่สุดในเกมนี้ที่แจกก็คือไหกับองุ่นนั่นเองครับ อ่า ส่วนโบนัสนะครับ ถ้าได้เข้าสามอัน อู้ ตามลายอย่างนี้ ตามลายได้ สามจุดห้า นะครับ อ่า ลืมไปนะครับ ตัวเองเบ็ด หนึ่งจุดห้า แล้ว <laughs> อ่า สมมติ อ่า โบนัสนะครับ ต้องให้ได้ตามลายนะครับ ของตัวเกมเนาะ ทั้ง สิบห้า ลายถึงจะได้เข้านะครับ ไม่ใช่ สาม อันติดนะครับ อยู่ช่องไหนก็ได้นะครับ ต้องตามลายด้วยนะ อ่าตัวเกมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันของเกมในการเล่นนะครับ เป็นเกมแนวเก็บ combo นะครับ ถ้าเก็บได้ครบ อ่าเกินสี่ตั้งแต่สี่ combo ขึ้นไปเราก็จะได้เข้า free spin ฟรีๆนะครับ ตามจำนวนที่เราเก็บ combo ได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ อ่าดูเดือดนะครับ ในค่าย Slot เอ็ก โอ นั่นเองนะ ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับ จากเมาคีล่าสัตว์จะต้องเป็น โรม่าล่าสิงโตนะครับ อ่า ต้องตั้งชื่อเพลงให้เขาเลย อ่า พูดไปพูดมาตอนนี้ยังไม่มีดอกไหนที่ได้สี่ไม่ได้สี่อันติดกันนะครับ ยังได้เรื่อยๆอยู่นะ ต้องรุ้นกันต่อไปนะครับ อ่า สำหรับกิจกรรมนะครับ ที่จะแจกนะครับ อ่า หนึ่งหมื่น subscribe ก็ ติดตามกันนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะ ปูแจกแน่นอนนะ จะทำการสุ่มเป็นกลุ่มนะครับ รางวัลเนาะ ตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับ ถึงเท่าไหร่วะ ปุ๊จำไม่ได้แหละ อ่า ตั้งแต่ที่ปุ๊ให้ทำกิจกรรมไว้นั่นแหละนะครับ ปุ๊จะแยกกลุ่มแล้วก็มาแจกเลยนะครับ ได้ทุกกลุ่ม ได้ทุก ได้ลุ้นทั้งหมดทุกคนแน่นอนนะครับเพื่อนๆ อ่า ยิ่ง อ่า ยิ่งดูคลิปจบนะครับ ยิ่งกดแชร์กดไลค์นะครับ ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนะครับ เออ ก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันเนาะ สู่ความเป็น Slot เอ็ก โอ นะครับ กับปุ๊ระเบิดดวงนั่นเองนะ เอากลับมาได้ combo แทนนะครับ สี่ combo อย่างนี้นะ แทนที่จะได้ติดกันนะครับ แต่จริงๆการได้ติดกันก็น่าจะได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นที่สี่ free spin ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ได้โล่มาก่อนนะครับ สามอัน โอเคครับ อย่างนี้ได้องุ่นมาแถวหนึ่งนะครับ เต็มๆนะ แล้วก็ combo สองเป็น อ่า ไหนะครับ เรียงแถวมาอย่างนี้ แล้วก็หมดที่สอง combo นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่ม bet เลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราได้ combo แล้วเนาะ ไม่จำเป็น ต้องไม่ได้สี่อันก็ ก็มีลุ้นนะครับ พันห้านะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดอกนี้นะครับ ถึงกับ big win แล้วก็ จะหยุดเล่นเลยนะครับ อ่า ในเมื่อมันไม่มาสี่อันติดนะครับ เราขอเป็นคอมโบก็ได้นะครับ เห็นไหม ปุ๊บอกแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่เราประยุกต์ใช้หรือ จะใช้ยังไงในสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ อยู่ที่การสังเกตด้วยนะเพื่อนๆ อ่าสำคัญนะครับ เทคนิคเทคนงเทคนิคทำตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะแยะนะครับ มันอยู่ที่ประสบการณ์นั่นเองเนาะ ยังไงก็วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องปุ๊ระเบิดดวงนะครับ ไว้ กิจกรรมแจกวันไหนเดี๋ยวปุ๊จะมาบอกนะครับ อ่า โอเค ไงคลิปนี้ก็ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้ปุ๊ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ